นี่โดน น่าจะเป็นตัวที่กัดและขายเมื่อกี้นี้ไว้ครับเต็มปากเลย ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีนะนะทุกคนเลยครับผม วันนี้ก็ ออกมา ตกปลาช่อนครับผม ก็วันนี้ผมออกมาช่วงเย็นแล้วครับประมาณสามโมงเย็นเนี่ยตอนนี้ เดี๋ยวว่าจะไปดูที่เขาลอกคลองใหม่หน่อยครับแล้วก็ ไปดูร่องที่ที่ได้มาคลิปที่แล้วนี่ครับผม เดี๋ยวทางผ่านจะเป็นตรงนี้ครับผมเป็นร่องเป็นคลองเนี่ย แต่มันจะรกหมดเลยมันจะตันๆนะ แต่ก็มีช่องๆอยู่ไม่กี่ช่องนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองไล่ตีดูสิครับผมว่าจะมีตัวหรือเปล่า ไปครับ ลอง ลองตีดูสิตรงนี้จะมีตัวหรือเปล่าดูนะ <laughs> จะมีผลงานให้นานาชมหรือเปล่าไม่รู้ครับช่วงเย็นนี้ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกสนุก จากช่องด้วยนะครับผม มีปลาอะไรยุบยิบยุบยิบอยู่ใต้ ต้นไม้นะครับ จะมีตัวหรือเปล่า เดี๋ยวรู้ มาครับเดี๋ยวมาดูช่องนี้กันบ้าง คลิปที่แล้วผมก็ได้ไปตัวหนึ่งนะครับเนี่ย ช่องนี้งามช่องงามๆแต่ครั้งที่แล้วน้ำไหลจากจากอีกฝั่งหนึ่งมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับวันนี้เหมือนจะไม่ไหลนะ พอไหลครับไหลนิดๆไป โอ้โห ปลานิลสองตัวใหญ่เลยครับนี่ตรงหน้าเลย ไม่รู้เห็นหรือเปล่านี่ ตัวเท่าฝ่ามือสองตัวเลย ต้องยิง ไม่รู้วันนี้จะมีตัวกัดหรือเปล่านะ ไม่แน่ครับ มีปลาขยับครับ เหมือนมีปลาขยับนะ มันไง โอ้โหขาย ขายครับ โหน้ำขุ่นควักเลย ขายขายขายก่อน ตีเข้ากิ่งไม้ มันกัดไม่ไม่แรงนะมันกัดเบาๆอะ ขึ้นมาแบบ ตุ๊บเอาเฉยๆครับผม ขายก่อนขายก่อน เหมือนระแวงเลยกัด นี่โดน นี่โดน น่าจะเป็นตัวที่กัดและขายเมื่อกี้นี้ไว้ครับเต็มปากเลย ไทยสวยไทยสวย โดนอีกแล้วครับช่องนี้อ้วนตุบเลย นี่ครับผม กัดเม่นยางแคะครับนี่ สีน้ำตาล เม่นยางแคะตัวนี้ผมเยินแล้วนะปากเปิกเยินไปหมดแล้ว แต่ยังใช้ได้ดีอยู่ครับผมกับไซส์ สักสามขีดกว่าๆได้ครับเนี่ย ไซส์งามๆเลย เหมือนฟ้าร้องนะผมว่าตอนนี้ ไปครับรีบตีรีบกลับ มาแล้วครับผมแต้มแรก ช่วงเย็นๆครับผมไปลุยต่อเลยครับ เนี่ยครับผม คลองล็อกใหม่ที่ผม พูดเมื่อกี้นี้ เนี่ยครับ ก็อย่าเพิ่งลอกไม่มากครับผม ก็เขาว่าจะลอกทั้งหมดนะทั้งคลองอะ แต่แมคโครยังหยุดน่าจะหยุดวันหยุดนะครับผม <laughs> หยุดสิ้นเดือนสามสี่วันเนี่ยครับผม เดี๋ยวลองตีดูดิจะมีตัวว่าไม่รู้ครับผม น้ำก็เริ่มดีแล้วทีแรกผมไม่เห็นแล้วมันเหมือนจะน้ำ ยังขุ่นอยู่ครับแล้วก็น้ำลงอีกแล้วเนี่ยลง สักเป็นศอกเลยครับเนี่ย เดี๋ยวลองดูครับผมก่อนฝนตก ฝนเริ่มมาแล้ว ว่าจะมีแต้มหรือเปล่าไม่รู้นะ ของลอกใหม่เนี่ย ครับผมก็มีนานาให้ผมรีวิวอุปกรณ์ ที่ผมใช้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากของผมก็ธรรมดาธรรมดาครับ <laughs> ก็ใช้ ลอก ลอกก็จะเป็นอาบูกาเซียครับผม อาบูกาเซียซินเวอร์แม็กครับซินเวอร์แม็กสาม เป็นรอบหกนะครับผม หกจุดสี่ ตัวนี้ ก็ มีเริ่มถลอกมั่งแล้วครับผม ล่วงมั่งหลุดมือมั่งแล้วก็วาง กับดินเวลาได้ปลาอะไรเงี้ยครับผม ใช้มานานพอได้แล้วครับรอกตัวนี้ ก็ ส่วนสำหรับ spool นี่มันเป็น spool ลึกนะครับผม ก็มันใส่ได้ร้อยเมตรเต็มเลยครับขนาดผมใส่ พี อี สามยังได้ ประมาณเก้าสิบเมตรหรือเก้าสิบกว่าเมตรผมจำไม่ได้แล้ว ตีถ้าร้อยเมตรแล้วกันครับผมเฉพาะ พี อี สามนะที่ผมใส่อะ ก็มันมีตัวนี้ด้วยครับสำหรับคนที่แบบเล่นชอบเล่นมือเดียวอะมันจะมีกดเนี่ยครับ เราไม่ต้องไป ไม่ต้องไปสับไอ้ตัวเนี้ยไม่ต้องไปสับ ไอ้เนี่ยครับแขนหมุนอะคือเราพอกด free spool ปุ๊บ เราตีเสร็จปุ๊บเราจะหยุดเหยื่อหรือว่าไงเราก็กดตัวนี้ได้เลยครับเนี่ย ไม่คือแบบสำหรับมือเดียวไม่ต้องไปใช้นิ้วเขี่ยตรงเนี้ย ไม่ต้องใช้นิ้วเขี่ยแขนหมุน ครับผม <laughs> ก็ปรับได้หลายระดับครับ ได้เยอะอยู่อะหน่วงก็ ดีครับผมผมว่าทนนะเนี่ยขนาดผมใช้นานเหมือนกันนะครับเนี่ย ทนอะผมใช้ของก็คือว่าไงนะ ลุยเหมือนกันครับ ถือว่าทนสำหรับผมนะผมว่านะ <laughs> ส่วนคันก็เป็นอันนี้ครับผม Air Gear Air Gear ไทเทเนียมครับผม เอ็กซ์ ที เวท แปดสิบเจ็ด ครับ สายก็เป็น พี อี สาม อ่าส่วนสายหน้าสาย ช็อคหน้าก็ห้าสิบปอนด์ครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมอุปกรณ์ อาบูกาเซียลอก ครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ต้องหนีแล้วครับผม ฝนมาแล้วครับเนี่ยลมลมแรงแล้วครับเนี่ย <laughs> โอ้โหออกมาตีได้ประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งได้มั้งเนี่ย โอ้โหอยู่ตั้งนานไม่มานะครับฝนนะแหมพอผมออกมาตกปลาฝนมานะครับ ต้องกลับแล้วครับเพราะว่าเราอยู่ ลึกครับทางออกถนนใหญ่ก่อนครับผม นี่ครับลมแรงเลย โอเคครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปหนึ่งแต้มแล้วกันครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อนหนีฝนก่อน สวัสดีครับผม <laughs>